สเต็มเซลล์เป็นภาษาอังกฤษ แต่คำแปลเนี่ยก็จะมักจะแปลว่าเป็นเซลล์ต้นกำเนิด เวลาเราเป็นตัวอ่อนเนี่ยเราจะมีเซลล์ต้นกำเนิดของเราอยู่สเต็มเซลล์ก็จะเป็นแบบค่อยๆแบ่งกันนะครับว่าจะกลายเป็นอะไรบ้าง ดังนั้นเรียกว่าสเต็มเซลล์เป็นเซลล์ต้นๆเลย ที่จะแตกแขนงกลายเป็นหูตาจมูกนี้พอเราโตขึ้นมาสเต็มเซลล์ก็กลายร่างไปหมดละ สวัสดีครับ พี่หมอหนึ่งวันนี้มีคำถามจากทางบ้านว่าด้วยเรื่องของสเต็มเซลล์มีคำถามเยอะแยะไปหมดเลยนะว่ามันคืออะไรมันต่างกับเซลล์ต้นกำเนิดอย่างไรเอาจริงๆมันคือคำเดียวกันเนาะบางครั้งเราพูดทับศัพท์ว่าสเต็มเซลล์นะครับคำแปลเนี่ยก็จะมักจะแปลว่าเป็นเซลล์ต้นกำเนิดเวลาเราเป็นตัวอ่อนเนี่ยตอนที่เราเป็นสัตว์แค่เพียงเซลล์เดียวมันยังเป็นเซลล์ต้นกำเนิดอยู่นี่เลยง่ายๆสเต็มเซลล์ก็จะเป็นแบบค่อยๆแบ่งกันนะครับว่าจะกลายเป็นอะไรบ้างตามพันธุกรรมที่กำหนดไว้ง่ายสุดเลยนะดังนั้นเรียกว่าสเต็มเซลล์เป็นเซลล์ต้น
ต้นต้น
ที่จะแตกแขนงกลายเป็นหูตาจมูกไขมันผิวหนังเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองนะครับทีนี้พอเราโตขึ้นมาเนี่ยครับสเต็มเซลล์ก็กลายร่างไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือสเต็มเซลล์ในร่างกายอยู่ไม่กี่แห่งสำหรับเซลล์บางอย่างที่จำเป็นต้องมีการผลิตซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาอันดับหนึ่งเลยคือไขกระดูกเม็ดเลือดเราเนี่ยมันจะมีอายุของมันนะเวลาเราผลิตเม็ดเลือดแดงออกมาเนี่ยครับหรือเม็ดเลือดขาวอะไรมันก็จะมีอายุของมันประมาณ 2-3 เดือนมันก็ตายจากไปไขกระดูกก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ ดังนั้นไขกระดูกก็เลยต้องมีสเต็มเซลล์เก็บไว้เป็นแม่พิมพ์เพื่อจะให้ผลิตเซลล์ขึ้นมาใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับบางครั้งเราสามารถใช้สเต็มเซลล์ในรักษาได้นะครับในคนไข้ที่เป็นโรคซีดบางชนิด
บางชนิด
ที่ไขกระดูกเนี่ยผลิตเซลล์ออกมาห่วยมากนะครับคนไข้เลยกลายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวบ้างมีโรคซีดอะไรบ้างวิธีการรักษาคือจะต้องล้างไขกระดูกเก่าคนไข้ทิ้งเพราะแม่พิมพ์มันเสียเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์ของคนไข้รายนี้มันเสีย เราไม่มีทางไปแก้ไขได้เช่นซีดก็ให้เลือดแล้วยังไงล่ะเดี๋ยวไขกระดูกเขาก็ผลิตเม็ดเลือดที่พิกลพิการอย่างนี้มาอีกซ้ำไปซ้ำมาใช่ไหมครับดังนั้นก็ไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าแม่พิมพ์พังวิธีการแก้ไขแบบถอนรากถอนโคนเลยก็คือการกำจัดไขกระดูกเดิมที่มีแม่พิมพ์นั้นทิ้งแล้วเอาสเต็มเซลล์อันใหม่จากผู้บริจาคเข้าไปทดแทนที่เราเรียกว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกนั่นเองวิธีการก็ง่ายมากฟังดูง่ายมากแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดก็แค่เอาคนไข้เนี่ยรับยาที่ทำลายไขกระดูกทิ้งคนไข้จะอยู่ในสภาพไม่มีเม็ดเลือดขาวไม่มีเม็ดเลือดแดงเรียกว่ากึ่งเป็นกึ่งตายนะครับถ้ามีการติดเชื้อจะรุนแรงมากดังนั้นต้องเอาคนไข้ย้ายไปห้องที่แบบปลอดเชื้อมีกระจกกั้นห้ามคนเยี่ยมเป็นระยะเวลาหนึ่งหลังจากนั้นก็ค่อยเอาไขกระดูกจากผู้บริจาคซึ่งอาจจะต้องเอาคนที่มันมีพันธุกรรมคล้ายๆกับเราไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายจะกำจัดทิ้งเพราะคิดว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมไงนี่พอเอาไขกระดูกมาหยอดใส่ปั๊บเนี่ยคนนี้ก็จะเริ่มมีไขกระดูกสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับไขกระดูกนี้ก็จะผลิตเซลล์ที่ ปกติกลับมาดังนั้นเราก็จะเห็นว่าในกระบวนการขั้นตอนนี้จะมี 1 คนไข้ที่มีไขกระดูกไม่ดีแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็มีอีกด้านก็คือผู้บริจาคนะครับ นี้เราไปบริจาคก็ได้นะที่สภากาชาดไทยโดยการขึ้นทะเบียนไว้ก่อน ถ้ามีคนไข้ที่ต้องการไขกระดูกเนี่ยเขาจะมาเรียกเรา ถ้าเกิดบังเอิญมันแมทช์กัน คือมันตรงกับพันธุกรรมเรา โอกาสตรงก็ไม่ได้เยอะครับ ประมาณสัก1 ใน 50,000 ในคนที่ไม่ได้เป็นญาติกันนะครับ ดังนั้นก็คนที่สมัครเป็นฐานข้อมูลเลยมีประโยชน์มากในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพราะบางครั้งเราเองก็อาจจำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นเช่นกันนะครับ โอกาสแค่1 ใน 50,000 แต่ถ้าเป็นญาติสายตรงกันเช่นเป็นพี่น้องกัน โอกาสจะเริ่มเป็น1 ใน 4 นะ ดังนั้นการมีพี่น้องที่จะแลกเปลี่ยนไขกระดูกกันก็ถึงเป็นเรื่องสำคัญถูกไหมครับ